หลายๆท่านก็กังวลนะคะในเรื่องของการแจกเงินในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ เนื่องจากว่าทางด้านรัฐบาลได้มีการแจ้งมาว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ ซึ่งคนเก่านะคะที่เคยมีสิทธิ์ในการรับเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ในรอบปี หกห้า นี้ท่านไม่ได้รับสิทธิ์จะยังคงต้องลงทะเบียนหรือไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ อันนี้ก็จะมีคำตอบในคลิปนี้ด้วยเช่นกัน สำหรับการอัปเดตนะคะข่าวสารในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในรอบปี หกแปด นะคะสำหรับผู้ที่เป็นบุคคลคนเก่านะคะที่ได้รับ สามร้อย บาททุกเดือนณปัจจุบันนี้ท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีทางด้านรัฐบาลจะคัดกรองนะคะในเรื่องของคุณสมบัติของท่านเอง ส่วนผู้ที่นะคะเคยได้รับสิทธิ์ในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหรือว่าบัตรคนจน แต่รอบล่าสุดรอบปี หกห้า นี้ท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ อันนี้ท่านจะต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ พร้อมกับกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ท่านจะต้องลงทะเบียนใหม่พร้อมกันทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่าทางรัฐบาลนะคะจะทำการคัดกรองอย่างละเอียดป้องกันที่จะเจอคนจนตัวปลอมอยู่ในระบบ ดังนั้นจึงขอให้พี่น้องประชาชนนะคะรอฟังข่าวสาร แต่คาดว่านะคะทางด้านรัฐบาลจะเริ่มเปิดให้ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่มกราจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ที่จะถึงนี้นะคะ ส่วนกลุ่มที่ได้รับ สามร้อย บาททุกเดือนอยู่แล้ว แต่ทางด้านรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ และท่านจะได้ สามร้อย บาทไปจนถึงเดือนไหน หรือเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่ท่านจะได้รับเงิน อันนี้นะคะประกาศแจ้งจากทางรัฐบาลก็ได้ให้คำตอบในเรื่องของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนอยู่แล้ว ท่านจะได้รับเงิน สามร้อย บาทนะคะ เป็นค่าอุปโภคบริโภคค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ เป็นเงินสนับสนุนจากทางด้านรัฐบาลไปจนถึงนะคะจนกว่าที่รัฐบาลจะประกาศผู้ที่ผ่านสิทธิ์ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ รอบปี หกแปด ก็พูดง่ายๆว่าเดือนหน้าหรือเดือนต่อๆไปจนกว่าที่รัฐบาลจะประกาศสิทธิ์ท่านจะยังคงได้รับเดือนละ สามร้อย บาทเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะ ได้รับข่าวสารที่ถูกต้อง เพื่อว่าจะลดในเรื่องของการที่ กังวลนะคะ บางท่านก็เป็นห่วงว่าจะไม่ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ ต้องลงทะเบียนใหม่ไหม หรือ สามร้อย จะได้ถึงวันไหน คลิปนี้เราก็มีคำตอบให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับปีใหม่ปี หกแปด ที่จะถึงนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ จงพบแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขสมหวังทุกประการ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ